เอ้ยถอยแล้วทำไม ตกตกตกโอ้ย <laughs> อี พี นี้เนี่ยผมจัดให้ตามขอนะฮะก็มีแฟนคลับนะครับผมนะขอรถน้ำฝนดั้มซิ่งนะครับผมนะฮะเล่นให้ดูหน่อยครับน้านะครับผมนะฮะวันนี้น้าป๊อป สามดี ก็จัดให้เลยนะครับผมนะก็มากับรถขุดซานี่นะครับผมรุ่นอ่า เอส วาย สองหนึ่งห้า สี่ นะครับผมนะฮะเป็นตัวนี้ครับผม นะครับเราก็จะมาลอกคลองนะครับข้างหมู่บ้านนะฮะ ก็หลังจากที่นะครับ สร้างถนนเสร็จนะครับผมเราก็จะ สร้างคลองข้างถนนนะครับให้น้ำมันลงไปข้างล่างนะครับผมเนาะ นะฮะแถวบ้านนอกเราไม่มีท่อระบายน้ำนะครับผมเวลาน้ำท่วมนี่ ก็จะ ท่วมถนนนะครับผมนะวันนี้เราก็เลยครับจะมาขุดท้องร่องนั่นเองนะ ก็จะเอาดินนะครับไปถมที่บนวัดนะครับผมนะนู่นนะครับหลวงพ่อองค์ใหญ่ๆเลยนะ <laughs> ก็ยังอยู่ในส่วนของ อ่าแมปไทยนะครับผมของมาตุมภูริเดชนะฮะอันนี้เป็นแมปซูเปอร์นะครับผมนะฮะก็จะมีหน้างานเยอะขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำการขุดกันเลยนะครับผม อ่าครับผม พร้อมยังพร้อมยัง นี่ครับเสียงแตรของ เสียงแตรของรถขุดนะฮะเมื่อสักครู่นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะ ขุดกันเลยฮะ นี่ ประมาณนี้ครับผม โอเคครับ ผมจะขับมุมมองคนขับเลยครับผมนะฮะ ลืมกดตัว X ครับผมให้มันมุดลงไปหน่อยครับ นี่ ก็มากับหกล้อเล็กเนี่ยผมก็จะ ขุดได้ ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ <laughs> ท้องร่องนี่ข้างป่ากล้วยทุกคนนะครับ อืม คันนี้ก็เต็มไวครับเพราะว่ารถมันเป็นคันเล็กนะครับผม โอเคครับเต็มเรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวเราจะขับหกล้อไปเทกันเลยครับผม นี่ อันนี้ก็เป็นโดมิเนเตอร์ครับผม รถของเจน้ำฝนดั้มซิ่งครับผมของเทพเมืองยักโซฮะนี่ โดมิเนเตอร์ห้าร้อยครับแปลงหน้าเป็นอ่า วิกเตอร์ครับนี่หรือเปล่าวะ ไม่ใช่ครับน่าจะเป็นหน้าเดิมครับผม <laughs> แต่ว่าแต่งซิ่งนั่นเองนะครับ แรงจริงๆครับผม นี่ดูเสียงครับยังโหดฮะ จะเทข้างๆหลวงหลวงพ่อองค์นี้เลยครับผมเราจะ เอาไว้ ถมดินนะถมที่ฮะ ให้ตรงนี้มันสูงขึ้นนั่นเอง ไปครับ นี่ผมจะวิ่งอยู่ประมาณ กี่เที่ยวดีวะ สักสองสามเที่ยวนะครับ ก็จะคลิปจะไม่ยาวเกินไปครับผมนะฮะ นี่ก็ขุดใกล้ๆนะทุกคน เอ้ยถอยทำไม ตกตกตกโอ้ย <laughs> โอ้โห ขอปรับ back and go นะฮะเพราะว่า เหยียบแล้ว ถอยไหลเลยทุกคนเนี่ยผมอ่ะปิดเครื่องครับ เรามาขุดกันต่อฮะ ใน ช่วงลึกๆเลยครับ อ่ะหนึ่งมุงกี่ครับผมจะเต็มนะฮะ เอ ใครที่อยากชมแบบไหนฮะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมนะฮะถ้ามีเวลาก็นะผมจะมาจัดให้นะตามคำขอนะครับผมนะฮะ นี่ส่วนใครที่สนใจหมดนะครับผมติดต่อที่เพจใต้ล่างคลิปได้เลยนะฮะ มีทั้งรถเกี่ยวรถสิบล้อนะครับแล้วก็ รถแมคโครและขุดนะครับผมนะฮะ แล้วก็สามารถสั่งทำได้ครับผมใครที่มีแบบของตัวเองฮะ ก็ส่งแบบมาคุยราคาแล้วก็ สั่งทำได้เลยฮะมีอ่า ลูกค้าหลายท่านนะครับที่เป็น เจ้าของ อุ้ยกระจกกระจก <laughs> เจ้าของรถจริงๆครับผมก็ ให้น้ำป๊อปจัดให้ไปหลายคนแล้วนะครับผมนะฮะ มีทั้งรถไถครับแล้วก็ รถดำนะฮะที่จัดไปครับผม เนี่ยเหมือนมันกระตุกเล็กน้อยทุกคนนะผมปรับอะไรที่ สุดไปหรือเปล่าไม่แน่ใจครับผม โอเคฮะ ก็จะประมาณนี้ทุกคนนะครับผมวิ่งกันสองเที่ยวครับวันนี้นะฮะก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมนะฮะ อยากชมไปไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาเลยนะฮะใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้นะป๊อปด้วยแล้วกันนะฮะขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่บ๊ายบาย